แทนแทนแทน เห็นอะไรไหมครับ นี่คือครับเค้กวันเกิดนะครับ ผมมาเป่าเค้กวันเกิดครับให้กับ ลลิสามโนบาลนะครับ หรือว่า น้องลิซ่าที่พวกเรารักนะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนบิงแล้วก็เป็นตัวแทนของแอดมินช่องอะไร Channel นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ตึก วาย จี Thailand นะครับ แห่งนี้ครับและพร้อมกับนะครับ มาส่งกำลังใจเป็นตัวแทนกับทุกคนนะครับ ที่จะร่วมส่งกำลังใจในวันคล้ายวันเกิดของ น้องลิซ่าลิสามโนบาลที่เรารักนะครับ ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆครับ แล้วก็ขอให้น้องมีแต่คนรักกันทั่วโลกกันมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ แล้วก็ทุกคนส่งกำลังใจครับ ผมอยู่ที่นะครับ วาย จี Thailand ครับ Happy Birthday น้องลิซ่าลลิสามโนบาลครับ